道有道
สุพิษบอกอ่านว่าอะไรเนาะเนี่ย สุพิ สุพิน ประมาณ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ มากินข้าวค่ะ อยู่ประเทศจีนเด้อ อยู่ฉงชิ่งค่ะ วันนี้เที่ยวอีกหนึ่งวัน เพราะว่าทัวร์ที่เที่ยวก็อยู่ข้างล่างโรงแรมเนี่ย ทัวร์จัดนำเที่ยว แต่เมื่อวานไปทัวร์ไม่ได้ไปตรงนี้ ไปอีกบริษัทหนึ่ง ไปอีกบริษัทหนึ่ง แต่ตัวข้างล่างก็มีอันที่อยู่ข้างล่าง ลูกสาวเขาไม่อยากล่องเรือ เขาก็เลย พาไปแบบไปดู ไฟแสงสีเสียงในตึกน่ะ ไปดูไฟในตึกแล้วก็ไปดูไฟ ในทางด่วนน่ะ สวยมาก สวยอย่างนี้เลย ใครอยากเห็นว่าสวยไหม เข้าไปดูในคลิปยายนะ ไปแต่ละที่ก็ให้ มีที่นี่ที่เดียวค่ะให้ครึ่งชั่วโมงเพราะมันขึ้นไปสูงมาก มันขึ้นไปสูงมาก ที่ดูไฟอ่ะ เขาให้ครึ่งชั่วโมง ไปกลับนะ ให้ครึ่งชั่วโมงให้มาขึ้นรถ ถ้ามาไม่ทันเขาโทรตาม แต่ที่อื่นนะ บางที่นะ ได้3ไม่ถึง5 นาทีเลยขึ้นรถแล้ว มี2ที่ที่นานที่สุด3ที่ นอกนั้นมีที่ที่3ไม่ถึง5 นาทีขึ้นรถแล้ว เพราะเราต้องเร่งตามรถเขาใช่ไหม ทำอะไรก็ต้องรีบตามรถเขา เมื่อคืนลูกสาวเขาก็เลย อยากกินหมาล่าอีก เขาก็เลยพากินหมาล่า หมาล่ากระทะ
老公，老公你们来吗？喝一口吧，啊，喝一口。
หน้าสด หน้าผากเหลี่ยมดีเป็นอย่างเลยหน้าสดเนี่ย สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า มากินข้าวอยู่เฉิงชิ่งค่ะ อยู่แถวใจกลางเมืองเลยนะเนี่ย อยู่ตรงเที่ยวเลย เดินออกไปก็เป็นที่เที่ยวหมดเลย เดินออกไปก็เป็นที่เที่ยวหมดเลย ไอ้ตรงที่เราไปดูเมื่อคืนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ที่มันหลายๆชั้นที่เป็นสีเหมือนสีทองนะที่ไปสวยๆน่ะ ก็เรียกอะไรยายก็ยังจำไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูบ่อยๆก่อนนี้จะจำได้ มันในนั่นน่ะ มันใกล้ๆที่พักเองเดิน10 กว่านาทีเองก็ถึง เมื่อคืนถ่ายอันสุดท้ายเสร็จแล้วก็มาเดินมาที่โรงแรมน่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ แต่ว่าอันที่เขาพาไปมันไกล อันสุดท้ายมันใกล้โรงแรม ใกล้ที่พัก อันสุดท้ายไม่ใกล้ที่พักเรา หน้าผากย่ายเหลื่อม <laughs> หน้าผากเหลื่อม <laughs> สวัสดีทุกคนอย่าลืม FC ไข่ปุยตก ไข่ปลา3 เม็ดอยู่ตรงนี้ กดไข่ปลา3 เม็ดอยู่ตรงนี้นะคะ ไอ้เม็ดขาวๆ3 เม็ดที่มันตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ กดแล้วมันจึงเห็นกดไลค์ ถ้าไม่กดตรงนี้นะคะ มันไม่เห็นที่กดไลค์ กดให้ยายด้วยค่ะ กดไข่ปลา3 เม็ดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะ เห็นที่กดไลค์ ถ้าไม่กดมันไม่เห็นที่กดไลค์ลูกสาวแม่มาแล้ว สวัสดี FC ให้แม่ด้วย ทักทาย FC แม่ด้วยเด้อแม่เพิ่นซื้ออย่างแน่แม่อ่านบ่ออก สวัสดีทุกคนนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ ให้หัวใจยายมา อย่าลืมกดไข่ปลา3 เม็ดที่ตั้งอยู่นะคะ